Rezshot พาไปดูฟลูเมตซ์ครั้งแรกกับเฟเดริโก้ คิเอซ่ารู้สึกยังไง หลังเพิ่งย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลหมาดๆซึ่งเราเคยเจาะสไตล์ของคิเอซ่ารวมถึงประวัติตลอดอาชีพนักฟุตบอลของเขามาแล้ว ทีนี้ลองดูแบบ full match เจาะเต็มๆกันเลยดีกว่า ว่าเห็นอะไรบ้างที่ไฮไลท์ YouTube ไม่ได้บอกเรา ก่อนอื่นขอขึ้นคำเตือนตัวโตๆว่าคลิปนี้แค่อยากจะสื่อสิ่งที่เห็นจากเกมแค่ 2 เกม และเราจะไม่ตัดสินคิเอซ่าอยู่แค่ตรงนี้ เพราะมันมีหลายปัจจัย ทั้งทีมเล่นห่วย ฟอร์มตัวเองแย่ รวมถึงตำแหน่งในการเล่นด้วย เพราะฉะนั้นถือว่ารู้กันเด้อ โดยเกมที่ผมจะดูคือก่อนเจ็บที่เล่นยูโร 2020 นัดชิงกับอังกฤษ และโคปาอิตาเลียรอบชิงกับอตาลันตาแชมป์ยูโรป้าในฤดูกาลล่าสุด สิ่งที่อยากเปรียบเทียบข้อแรกคือรู้สึกยังไง ระหว่างตอนพีคกับปัจจุบัน คือเกมรับไม่ว่าช่วงไหน เจ้าตัวก็เป็นปีกที่มีวินัยในการถอยมาเป็นด่านหน้า คอยชะลอตัวริมเส้นคู่แข่งให้แบ็กตลอด สไตล์การเล่นแต่ละตำแหน่ง ถ้าพูดได้เห็นภาพ ปีกขวาเน้นจี้เหมือนดีอาร์ส ปีกซ้ายหลากหลายกว่า สามารถตัดในมาปั่นได้เหมือนกักโป ส่วนตำแหน่งหน้าต่ำกับยูเว่ไม่ค่อย work สักเท่าไหร่ ส่วนหนึ่งเพราะด้วยระบบที่ยืนกันลึก มีแค่ลาบิโอมาเชื่อม ปล่อยให้เขาเป็นตัวฟรียืนเก็บบอลคู่วลาโฮวิชที่โดยรวมดูดีกว่าในเรื่องความแข็งแกร่ง เลยใช้ประโยชน์จากคิเอซ่าได้ไม่เต็มที่ การวิ่งที่หลายคนบอกว่า speed ตก อันนี้เห็นด้วย ตอนยูโรวิ่งแบบคนปกติเลย อาจจะไม่ได้เลี้ยงผ่านทุกจังหวะ แต่ดูดีกว่าปัจจุบัน อันนี้เปรียบเทียบเฉยๆนะ จะได้เห็นภาพ ตอนนี้ดูเหมือนคนวิ่งหนักตูดที่ไม่ค่อยไปข้างหน้าสักเท่าไหร่ พูดตรงๆ มันดูยากนะ เพราะเขาไม่ใช่ปีกสายกระชากอะ่ะ มันเป็นปีกที่เลี้ยงติดเท้าแล้วไปเรื่อยๆมากกว่า ที่ต่างคงมีแค่เรื่องนี้แหละมั้ง เท่าที่เห็นเทคนิคการเอาตัวรอด หรือเซนส์บอลก็ยังดูดีเหมือนเมื่อก่อน ส่วนเรื่องที่ถ้าไม่ใช่แฟนยูเว่ไม่มีทางรู้แน่นอน ตอนเห็นครั้งแรกก็แอบช็อกนะ เพราะเขามี passion ในเกมสูงมาก ในสนามกับที่เราเห็นตอนเปิดตัวคนละคนเลยแหละ ลองทายซิว่าในพรีเมียร์ลีกคล้ายใคร ติ๊กตอก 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 เห็นหน้ายิ้มแย้มอัธยาศัยดีอย่างนี้ ในสนามบนเก่งไม่แพ้บรูโน่เลย แต่เชื่อไหมด้วยความเป็นอิตาลี กรรมการไม่แจกใบเหลืองโว้ย กลับกันพอเป็นวลาโฮวิชบ้างโดนเฉย นี่มัน new แฮร์รี่เคนลูกรักกรรมการชัดๆ มาอังกฤษไม่มีบารมีคุ้มหัวก็ต้องระวังปากระวังคำหน่อยเด้อ เพราะผู้ตัดสินในลีกนี้มันเอาแน่เอานอนไม่ได้ แอบ spoil ล่วงหน้า เกมกับแมนยูคืนนี้เขาคงยังไม่มีชื่อหรอก คิดว่าจะได้เห็นกันอีกทีก็หลังเบรกทีมชาติเลย ฉะนั้นวันนี้เราคุยเรื่องความรู้สึกกันไปแล้ว เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจาะด้วยสถิติกันบ้าง ว่าปีเทพกับปีล่าสุดมันต่างกันขนาดไหน แล้วก็ปีวิวแดงเดือดลงเป็นโพสต์เหมือนเดิมนะจ๊ะ และนี่คือฟลูเมตซ์ครั้งแรกเฟเดริโก้ คิเอซ่า ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ